ค่ะพอเราผัดพริกแกงเสร็จแล้วก็มาทำ กะเพราหมูใส่กระทะอันเดิมนะจ๊ะใส่น้ำนี่ลงไป น้ำล้างโคกเราลงไป ผัดกะเพราหมูต่อ ใส่กระทะอันเดิมไม่ล้างนะกระทะ เพราะมันผัดคล้ายๆกัน ผัดใส่น้ำอีกเหมือนเดิม ผัดใส่น้ำอีกเหมือนเดิม ใส่เกลือเท่านี้ รวนหมูให้สุก ไร้น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกกะเพราลงไปพริกกะเพราเรา ใส่ลงไป แล้วก็เติมเครื่องไปเลยมันจะได้เข้ากัน น้ำตาลเท่านี้ ผงนัวเท่านี้ ปรุงตามที่เราชอบ น้ำมันหอย พอ คือเราผัดเราไม่ให้พริกมันไหม้นะเพราะว่าเราไม่ชอบพริกไหม้ นี่ค่ะ ทำเสร็จนะคะ ใส่หน่อไม้เลย หน่อไม้ถ้าเราต้มมันจะไม่มีรสชาติไอ้นั่นที่เราดองมามันจะไม่อร่อย เราไม่ต้อง ซิมเบิงซิมเบิง มันแซ่บบอ อร่อยอยู่ค่ะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักอ่ะ ไม่กินรสจัด นี่ค่ะ น่ากินบ่พี่น้อง ตะกี้ผัดพริกแกงถั่วไปแล้วใช่ไหม วันนี้เรามาผัดกะเพรา หน่อไม้ดอง อันนี้กะเพรา ใส่ลงไปค่ะ ทำง่ายๆสไตล์เรานะคะ น้ำนี้อย่าไปเทใส่นะสกปรก เนี่ยตอนที่เรากะเพราใส่เราอย่าเพิ่งไปปิดเตาแก๊สนะ ให้มันกะเพรามันเดี๋ยวกะเพรามันจะ ดำๆเราต้องผัดไปตรงเนี้ย วิธีผัดกะเพราไดเอทไดเอท ไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะว่ามันมีมันหมูมันมีหมูอะไรของมันมีน้ำของเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะนี่ดูน่ากินไหม นี่ดูน่ากินไหม เสร็จแล้วง่ายไหม ทำดูนะคะเพื่อนๆเราไม่ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปใส่น้ำมันเดี๋ยว แค่น้ำมันก็โอเคละ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวจะทอดไข่อีกรอบทอดไข่ไว้ให้เขาอีก